อันนี้ก็อีกหนึ่งพืชพื้นบ้านผักพื้นบ้านทางภาคเหนือนะจ๊ะเพื่อนๆจ้านะเจ้า บ้านเจ้าปลูกไว้สารพัดอ่ะอยากจะกินอะไรอย่างก็มีนะเจ้า ตรงนี้มันมีแบบเป็นเพื่อนมันเนาะเดี๋ยวจะปาไปดูนี่เจ้านะ อันนี้นี่จะมีขึ้นเยอะเลยนะนี่เจ้านี่ นี่นะเตี้ยๆนี่ก็ใช่หมดเลยนะ อันนี้ภาษาราชการหรือภาษาภาคกลางนะเจ้าหรือภาษาไทยมันจะบอกว่าใบชะพลูนะเจ้าใบชะพลูนะเจ้า คนเมืองจะฮ้องว่าผักปูลิงนั่นเองนะเจ้าถามว่าผักปูลิงนะเจ้า เรานำไปทำอะไรอย่างได้นะเจ้า บางคนใบชะพลูเนี่ยเปิ้นเอากินกับเมี่ยงคำนะเจ้าบางคนก็จะเห็นนะว่าเอาไปห่อเมี่ยงคำกินสำหรับทางภาคเหนือนะเจ้าเราจะนิยมนำไปใส่แกงนะเจ้าแกงหลายๆประเภทนะเจ้าบอกว่าจะเป็นแกงแค นะบอกว่าจะเป็นแกงแค นะแกงแคหรือแม้กระทั่ง แกงบะนุนนะเจ้าแล้วก็อีกแกงหลายๆอย่างนะเจ้าแกงบะนุนแกงปีนะเจ้าซึ่งเป็นแกงเมืองเมืองนะเจ้า ถามว่านอกจากทำเป็นอาหารได้แล้วนะเจ้าสรรพคุณของใบชะพลูก็คือ ยังเป็นยาสมุนไพรตัวนั่นเองนะเจ้าวันนี้มีนี่นี่อ่ะ นี่อ่ะจะไปหากับลูกนี่นะนี่มีมีมีผู้ช่วยมาทำคลิปตัวนี้มา มานี่มาโอ้ผู้ช่วยมาทำคลิปนี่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 นะ วันนี้กับปามาดูพืชพื้นบ้านพืชสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะเจ้าก็คือใบชะพลูนะเจ้าเป็นได้ทั้งอาหารนะเจ้าแล้วก็เป็นได้ทั้งสมุนไพรนะเจ้า ถามว่าใบชะพลูเนี่ยมันจะมีลักษณะใบเล็กกว่าใบพลูนะเจ้าใบพลูที่เอากลิ่นเคี้ยวกับหมากนะมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะ แต่อันนี้นี่ไว้ทำกับข้าวได้นะเจ้าใบพลูที่กินกับหมากนะมันทำกับข้าวบ่ได้นะเจ้า อันนี้นี่ก็เป็นผักพื้นบ้านนะเจ้า ถามว่าบ้านเจ้าผักพวกนี้นำมาปลูกเหรอมันจะออกเองนะเพื่อนๆจ๋านะ จะออกเองแล้วจะขยายพันธุ์จะแพร่พันธุ์ไวมากนะเพราะว่าบ้านเรามีพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์นะเจ้าบ้านเจ้า บ้านเจ้าเป็นบ้านสวนนะเจ้าและที่สำคัญเจ้าก็ทำเกษตรอินทรีย์นะ